สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกันกับสาวสารคามพาแซ๊บเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้สิพามาเบิ่งหมูแดดเดียวจ้ะ เห็นบ่ มื้อเช้าฝนหมักหมูตากแดดไว้จ้ะ มื้อแลงว่าสิปิ้งหมูกินจ้ะ ก็เลยเฮ็ดหมูแดดเดียวกิน คิดอยากกินก็เลยสิเฮ็ดกินจ้ะ หม่องตากเบิ่งพี่น้อง ระเบียงห้องนั่นจ้ะ ระเบียงหลังห้อง เอาไม้กันพาด แล้วก็เอาถาดหมูตาก แดดดีๆ จ้ะ มันเข้ามานี่พอดี ช่วงนี้พระอาทิตย์ย้ายทางอะจ้ะ แดดมันเข้ามาทางหลังบ้านพอดี ก็เลยว่า โอ้ย เฮ็ดหมูตากแดดกินกันนะ ซั่นดอก เดี๋ยวสิมาย่างหมูสู่กินเด้อจ้ะ จักสิย่างหรือจักสิทอดดอกพี่น้อง ถ้าเบิ่ง ได้ที่ละหมูเฮา พามาเบิ่งหมูแดดเดียวเฮ็ดเองจ้ะ หมัก ตอนหมักบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง บัดนี้ตากแล้วแล้วจ้ะนี่ บัดนี้สิให้มาเบิ่งความเจริญงอกงามของผักบุ้งของเฮาจ้ะ ใหญ่แล้วพี่น้อง ใกล้ได้กินแล้วจ้ะ เห็นบ่ ใกล้แล้ว ผักบุ้งเฮาใกล้ได้กินแล้ว แต่ต้นน้อยๆ จ้ะ ต้นจ่อยๆ แต่สูงจ้ะ สูง ต้นสูง ต้นยาว กำลังเขียว กำลังงามเลยจ้ะ เก็บกินกับส้มตำเนาะ คือแซ่บ ต้นอ่อนๆ นี่ อยู่หลังบ้านคือเก่าล่ะจ้ะ ตอนนี้ เห็นบ่จ้ะ สิเก็บผักบุ้งกินดีบ่มื้อแลงนี่ น้อยๆ ก็กินมาโลดเปียงเนาะ จ้า ก็มาปิดคลิปกับผักบุ้งนี่แล้วจ้ะเด้อ นี่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องสาวสารคามพาแซ๊บนำเด้อจ้ะเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้ฝนแหน่เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงมากินหมูปิ้งกันพี่น้อง เดี๋ยวสิเป็นหมูปิ้งหรือหมูทอดดอกจ้ะ ขอบคุณนะคะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า สวัสดีค่ะ